โอ้วิวสวยงามครับตรงนี้นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บ้านห้วยชันนะครับ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ นี่ มองไปก็จะเห็นภูเขา ไม่รู้เขาอะไรนะครับตรงนี้ เอาละครับ เห็นไหมนู่น สองคันเลย ไปเดี๋ยวผมพาไปชม ดู น้ำดีมากครับโซนนี้ อยู่ใกล้ๆอ่างเก็บน้ำพระปรงนะครับ อ่างเก็บน้ำพระปรง ผมเคยมาครั้งหนึ่งครับกับเสี่ยเอ็ม นี่ ติดลมแพ็คคู่ครับ SANY กับ Hyundai เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตรงนี้นี่เป็น ไร่นาสวนผสมนะนี่ SANY โอ้บรรยากาศดีครับโซนนี้นี่ อยู่ใกล้หุบเขา นี่ โอ้ ยับเลย นี่ SANY ตัวนี้เป็น ตัว Super ACE นะครับ รุ่น 10 โอ้โห มายังไงเนาะมาอยู่แบบนี้ เห็นคนขับว่าเดินลงมาแล้วมันแบบ ลงไปเลยครับ ไม่ได้ดิ้นได้อะไรนะแกบอกลงไปเลย ก็ เราก็ฟังคนขับนะ ตัวนี้เหมือนปุกกี้เล็กกันเนี่ย ดูดิ ปุกกี้ไม่ใหญ่นะ SANY จมก่อนนะครับ มิดเลยครับนี่ น่าจะเดินมาจากทางนู้นแหละมาตามคูสระ ว่ามาขุดโคกหนองนานะครับ กลายเป็นโคกหนองน้ำไปแล้ว เจ้า Hyundai เดินมาช่วยครับ ไม่ได้ปูอะไรมาเลยครับ ไม่ได้ลองอะไรเลย เดินมาแบบดื้อๆเลยครับ ประมาณนั้นแหละ ก็ลงไปเลยครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โอ้ เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกัน โอ้ บูทก็ไม่ได้เอามา เจ้า Hyundai นี่ถอยหลังไม่ได้นะครับ ต้องเดินหน้าอย่างเดียวเลย อุ้ย Hyundai เอาขึ้นไม่น่าจะยากนะครับ เอาไม้มาลองแท็กน่าจะเดินขึ้นได้ แต่เจ้า SANY นี่ หนักเลยครับ ต้องเปิดขี้ตมออกก่อนนะครับ ตัวนี้ยังพอสวิงได้ครับ SANY นี่สวิงไม่ได้เลยครับ ปุงกีใหญ่มากเลย ปุงกีใหญ่กว่า SANY อีกเจ้า Hyundai ต้องใช้รถเล็กนะครับ เอารถใหญ่มา ยากอยู่ครับ น้ำหนักเยอะ ต้องใช้ประมาณสัก120มาเปิดขี้ตม หรือไม่ก็103ก็น่าจะได้นะ ประสบการณ์ที่ผมเคยกู้นะครับ ก็ ต้องมีรถเล็กครับ ถ้าลักษณะแบบนี้เปิดขี้ตมข้างหน้าออก เพราะว่าถ้าเอารถใหญ่มายืนมันไม่มีที่ยืนครับ ต้องรถเล็กนะครับ แล้วก็ ใช้ไม้ครับ สำคัญก็คือไม้เลย ฮึบ เดินไปได้ป่ะเนี่ย ฮึบ เฮ้ย จมเปล่า ฮึบ โอ้โห ตัวนี้สวิงไม่ได้แล้วครับ ต้องเปิดหน้าออกให้หมดเลย โอ้ รถนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ไม้แค่นี้ไม่พอนะครับ ต้องประมาณสัก 10-20 ท่อน เจ้านี่นี่น่าจะเดินลงมาแล้วก็ลงไปเลยครับนี่ เนี่ย Hyundai สภาพก็ ยังสวยอยู่นะครับนี่ เจ้า SANY นี่ความคิดของผมเนี่ย คือ ขึ้นมาฝั่งนี้ดีกว่านะนี่ เพราะว่าฝั่งนี้มันใกล้ดินแห้งเดนี่ ถอยมาคืนครับ น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งไปนู่นน่ะ น่าจะแบบ เป็นดินขี้ตมอ่ะ แต่เจ้านี่ ไปนู่นน่ะดีที่สุดครับ ถอยมานี่ น่าจะลำบาก หรือว่าถอยได้ ดินก็ยุบแล้วนะเนี่ย ข้ามคันนาไปครับนี่ ลงไปเลย โอ้ตัวนี้22 ตันนะเนี่ย เจ้า SANY ก็น่าจะ22เหมือนกันครับ เนี่ย SANY มานี่น่าจะได้นะ เนี่ยมาแป๊บเดียวก็ถึงดินแข็งละ เพื่อนๆว่าไง FC ว่าไงครับ เพราะว่าไปนู่นนี่โอ้โหดูข้างหน้ารถเนี่ยมีแต่ขี้เลนทั้งนั้นเลย ส่วนเจ้านี่นี่คือไม่ต้องเปิดหน้าเยอะไงเปิดหน้าแป๊บเดียวแล้วก็ยัดไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็เดินไปเลยเกียร์กระต่าย เดินแบบเร็วๆไม่น่าจะจมนะ งานนี้อีกนานครับ หาไม้ก็ น่าจะยากเหมือนกันครับ ก็น่าเห็นใจเถ้าแก่เนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แต่มันเกิดไปแล้วนะต้องทำใจ อันนี้มาขุดโคกหนองนาครับ โซนนี้ครับมันเป็น น้ำซับนะครับ เขาทำนาปรังตลอดนะครับ ดินข้างล่างมันเลยอุ้มน้ำตลอดไม่แห้ง อัตราเสี่ยงจมนี่สูงครับ อันนี้ก็เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ รถเกี่ยวก็เป็นคูโบต้า โซนนี้ใช้แต่คูโบต้าครับรถใหญ่ไม่ได้เลย ขับผ่านมามีแต่คูโบต้าล้วนๆเลย เนี่ยเอารถเล็กมายืนข้างบนเนี่ยแล้วก็ล้วงขี้ตมออก นี่เดินมาได้อยู่รถเล็กยืนตรงนี้ ยืนข้างบน เปิดขี้ตมออกหาไม้มายัดใต้แท็ก ก็ น่าจะไปได้ ให้มันสวิงได้ก่อนหันมาทางนี้ก็ได้ละ ให้แต่มันสวิงได้นะครับ ตัวนี้ถอยหลังได้อยู่ นี่ครับทีมงานเริ่มเอาไม้มาแล้วครับ ปัญหาคือตอนนี้นะครับโอ้ลมแรงมาก คือหารถเล็กไม่ได้ครับMU หรือเปล่า โอ้ MU ครับ R702 ไม้เริ่มมาแล้ว หมดทั้งหมู่บ้านแน่นอนครับงานนี้ นี่ Hyundai 220-95 ครับตัวนี้ ไม้เอามาทีละท่อนครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง6สูบนะครับ ส่วน เจ้า SANY นี่4สูบ ตัวใหญ่แต่4สูบโอ้แรงจัด ไปเอาไม้มาอีกครับลูกเพ่ สวัสดีไปยัง FC โซนนี้ด้วยนะครับวัฒนานคร คนขับ Hyundai ใจสุดๆเลยนะครับเดินมาเนี่ย ไม่มีรองครับ ตกคันนาเลยตุ๊บ โอ้ย จบข่าวเลยครับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคันนี้นะครับมากู้เมื่อคืน คัน SANY จะเป็นป่าพรขับนะครับ เอาละครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับผม ต้องรอ ทีมงานมาช่วยนะครับ ตอนนี้ไอ้พวกขี้ตมเข้าไปข้างในแล้ว
มันเปิดประตูไว้ใช่ไหม
ใช่นี่
มันต้องเอาตัวนั้นล้วงออกตัวโน้นล้วง
ดูครับ ต้องเอาขี้ตมออกก่อนนะครับงานนี้ ยาว ทั้งวันไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าครับ
อย่าไปขุดข้างตัวเอง เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้มันอยู่
ทีมงานก็ ไปให้กำลังใจเยอะแยะครับนี่
ใหญ่
นั่นก็เสียน้อยครับ เจ้าของ Hyundai ครับนู่น
ไปเอาไอ้ไปหาต้นตาลเขาบ้างไปตัดขั้วไปเลย
ไม้มาเรื่อยๆครับรถไถลากมาให้อยู่ นี่ลูกพี่ครับบัคเทนอยู่ใกล้ๆก็เอามาช่วยหน่อยลูกพี่
โอ้ผมอยากมาช่วยจะตายแล้วเมื่อวานผมรอเขาอยู่ผมโอ
เออ้
นะครับไม่ครับอยู่ในวัดเนี่ยครับ เมื่อวานเขาให้ผมมาดูแล้ว ทีแรกเขารอผมเขาให้มาดูเขาว่ามาได้เปล่าผมมาเขาก็บอกว่ามาได้อยู่ แต่ผมเขาเช่ารถมาเนาะ
เอา คลิปนี้ก็ลำลากันแค่นี้นะครับ รอชม ช็อตต่อไปครับผม สวัสดีครับ